เอ๊ะ นี่มันปุ่มอะไรเนี่ย ลองกดเข้าไปดูดีกว่า คุณกำลังสุ่มพลัง เอ๊ะ สุ่มพลังเหรอ ลองสุ่มดูซิเผื่อได้อันดี โห เราได้อ่านใจเลยเหรอเนี่ย ไปบอกพีชดีกว่า กำลังเดินไปหาพีช นี่พีช เธอได้พลังอะไรเหรอ ฉันได้อ่านใจ
อ๋อฉันได้พลังล่องหนอะ
หากลุ่มกันไหม
โอเคงั้นเราไปหากลุ่มเข้ากัน นี่พวกเธอสองคนอ่ะเราขอเข้ากลุ่มด้วยได้ไหม
ใช่ใช่
ใช่ใช่ แค่ประชดเฉยเฉยอะ ไม่แน่ใจ
อ๊อฟ ว่าแต่เธอพูดว่าอะไรนะ อะไรฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยฉันยังไม่ได้เอ่ยปากพูดอะไรเลย
งั้นเรามาแนะนำตัวกันดีกว่าอย่าเพิ่งเปิดหน้าแล้วกันนะ อะโต้ยอะโต้ยจบแล้วนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวค่ะ